สไลด์ที่ สิบเอ็ด นะครับ เราจะเริ่มเนื้อหาของบทที่หนึ่งกันเลยนะครับ ก็คือหัวข้อ ชนิดของเครื่องคอมพิวเตอร์นี้นะครับ ที่เราคุ้นเคยก็คือ เดสก์ท็อป นะครับ ที่เราคุ้นเคยอีกชนิดหนึ่งก็คือ ประเภทพกพา นะครับ เราจะใช้ ศัพท์ภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะนะครับ ที่เราคุ้นเคยแต่ว่าอยู่ไกลตัวเราก็คือพวกเซิร์ฟเวอร์ทั้งหลาย นะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่าเซิร์ฟเวอร์ภาษาไทยใช้คำว่าแม่ข่าย นะครับ ส่วนพวกที่เป็นเดสก์ท็อปกับ ตั้งโต๊ะเนี่ยภาษาไทยใช้คำว่า ลูกข่าย นะครับ ภาษาอีกคำหนึ่งภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งก็คือใช้คำว่า client นะครับนั้น ที่เราคุ้นเคย นะเราเปิด เว็บเปิดแอปต่างๆนั้นเขาก็จะเชื่อมมาที่เซิร์ฟเวอร์ นะครับผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต นะครับเซิร์ฟเวอร์นั้นอาจจะตั้งอยู่ใน ประเทศไทยหรืออาจจะตั้งอยู่ในต่างประเทศทั่วโลก นะครับอันนี้ก็เชื่อมต่อกันผ่านสายเคเบิลต่างๆนะครับโดยเฉพาะสายเคเบิลที่เป็น ไฟเบอร์ ออปติก นะครับส่วนใหญ่จะวิ่งทางใต้น้ำนะครับ นั้นที่เราเชื่อมต่อในบ้านเนี่ยเป็น Wi-Fi นะเป็นสาย แลน นะครับนั้น พอเชื่อมออกไปนอกบ้านเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไฟเบอร์นะครับแล้วก็วิ่งไปหาเซิร์ฟเวอร์ต่างๆทั่วโลกนะครับ คราวนี้ยังมีคอมพิวเตอร์อีกชนิดหนึ่งนะที่เราเรียกว่าฝังตัวภาษาอังกฤษใช้คำว่า embedded ก็คือแอบซ่อนอยู่ นะครับฝังเข้าไป นะเราจะรู้จักใน อีกชื่อหนึ่งชื่อว่า ไอ โอ ที ก็คือ Internet of Things นะครับ อ่าก็คืออะไรก็คือเซ็นเซอร์ต่างๆที่ฝังอยู่ตาม อาจจะอยู่ตามเสาไฟฟ้าอาจจะอยู่ตามถนนนะครับอาจจะอยู่ตามป่าตามเขานะครับเพื่อเชื่อมผ่าน อะไรครับผ่านอินเทอร์เน็ต เข้ามาที่ไหนเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ นะครับเพื่อเอาข้อมูลที่เซ็นเซอร์เหล่านี้เก็บได้ นะอะไรได้ไปประมวลผล นะครับนะส่วนคอมพิวเตอร์ที่เป็นลักษณะฝังตัวอีกแบบหนึ่งก็คือ อพวก robot นะครับเอาไป นะหุ่นยนต์นะครับจริงๆแล้วรถยนต์เราก็เป็น robot ชนิดหนึ่งเครื่องบินก็เป็น robot ชนิดหนึ่งเพียงแต่ทำไมครับ มันลำใหญ่มากมันราคาแพงนะครับก็เอาคอมพิวเตอร์พวกนี้ไปควบคุม นะครับ output ต่างๆนะครับนะไปควบคุม output ต่างๆคอมพิวเตอร์ชนิดสุดท้ายที่ ผมเพิ่มเข้ามาก็คือซูเปอร์คอมพิวเตอร์ นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีการแข่งขันเพื่อที่จะให้ติดอันดับ top ห้าร้อยของโลก นะครับ top ห้าร้อยของโลกนะไปดูใน ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อป ห้าร้อย ดอท โอ อาร์ จี นะก็จะมีการ ใช้งาน ซี พี ยู ต่างๆนะครับล่าสุดที่เราจะพูดถึงในบทที่แปดก็คือซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ชื่อว่า ฟูกาคุ นะครับฟังชื่อก็รู้แล้วว่าเป็น ญี่ปุ่น นะครับก็จะใช้ ซี พี ยู ข้างในของ อาร์ม นะครับ ซี พี ยู ข้างในเป็น อาร์ม นะมีประมาณเกือบ แปดล้าน core นะซึ่ง เยอะมากนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะไป เรียน นะเรียนรู้เพิ่มเติมจนถึงบทที่แปดว่าเจ้าฟูกาคุเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างไร นะครับ ราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับก็คือหลักหลายพันล้านบาท นะครับจะเป็นเยนจะเป็นเหรียญนั้นก็ไปแปลงเอาเอง นะครับในประเทศไทยก็มีซูเปอร์คอมพิวเตอร์อยู่นะครับผมก็ไม่ค่อยมีข้อมูลหรอกเพราะว่าเขาไม่ค่อยเปิดนะครับส่วนใหญ่ข้อมูลที่เปิดมักจะเป็นในต่างประเทศ นะครับแต่เราใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เหล่านี้ทำอะไรครับ ทำ พยากรณ์อากาศ เห็นไหม อ่าพยากรณ์อากาศก็คือต้องเอาเซ็นเซอร์ ต่างๆนะครับ ป้อนเข้ามาว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วแรงดันอากาศเท่าไหร่แล้วนะครับเพื่อเอาไปคำนวณต่อนะครับอีกอันนึงที่เข้าใกล้ชีวิตของเราในปัจจุบันก็คือโควิด นะครับก็เอาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ไปคำนวณไปศึกษา นะครับเจ้าตัวไวรัสเจ้าตัวเชื้อโรคต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งของซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ โอเค